สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวนะครับกับคุณภาพของเสียงนะครับ Canare L สี่ E หก S นะครับก็ตัวนี้ก็ Make in Japan นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ตัวนี้เป็นแบบ RCA นะครับเพราะว่าพูดตรงๆนะครับว่าถ้าเกิดใครเป็นคนเล่นเครื่องเสียงเราจะรู้นะว่าลำโพงพวกนี้มันเชื่อมผ่านบลูทูธได้ไหมเชื่อมได้นะครับแต่ว่าคุณภาพของเสียงอ่ะมันก็จะดีสู้ที่เป็นแบบเป็นสายไม่ได้นะครับเพราะว่าเสียงของบลูทูธเนี่ยมันให้ความแข็งนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเสียงเป็นสายแบบดีๆเฮ้ยมันให้ความละเอียดและมีมิติที่มากกว่านะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่จะลองเปิดนะครับผ่านบลูทูธนะครับว่าเสียงนะครับมันจะออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
Yeah.
Uh-huh.
All right.
Y'all ready or what?
It's the rapper.
Let's go.
Darling, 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 darling นาทีนี้ให้คนเดียวแค่เธอ
Ha ha.
Darling, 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 darling ที่เรื่องความรักจะหมดหัวใจ เอาเรื่องบอผมไม่ค่อยถนัดออกตัวแรงเดี๋ยวท้ายสะบัดก็เธอน่ะลิ้นติดไฟเกิดแค่ชิดจะติดใจขยับออกนี่จะเกิดใครเอื้อมมือไปปิดไฟ แอบรำคาญตัวเองจนหน้าโมโหอ่ะชอบมากๆเขาหาว่าโจ้ไม่โง่อีกเมียมีเมียพี่ต้องมาเขาเมามากันต่อนะ Let's slow it down little bit
เห็นสาวสวยเข้ากับอยากเป็นคู่เชียร์เขาจับเขาว่าทัศน์เป็นที่ลูเซียหันไปเห็นแดดแอสซิลิกลูเชียไม่ต้องห่วงน้องสาวพี่ไม่มีลูกเมียเฮ้ยน้องเขาอุทานนี่มัน เค เอส ที่เคยเห็นในรายการ The rapper rap rapper rapper คืนนี้รับรอง it's a rap girl
แค่คืนที่มันไม่ธรรมดาแบบนี้ซีในวันนี้ทำไมมันดูหลากสี I got a Henny in my hand จะบอกใครก็ว่างอยากจะชวนเธอมา
Sure.
ride with me Take you to the trip Hop on nine one one Just have fun yeah oh my darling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 
Woo. Nine one one two thousand twenty-one.
Darling, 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 darling
Alright.
อ่ะ
นาทีนี้ให้กันเดียวแค่เธอ
คนเดียวแค่เธอ
Cheer cheer cheer
Hey darling, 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 darling ที่เรียกว่ารักเธอหมด
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับเสียงนะครับที่มาจากของบลูทูธนะครับก็ถามว่า มันได้ยินไหมล่ะมันก็ได้ยินนะครับแต่นะครับถ้าเกิดเป็นคนที่เล่นเครื่องเสียงจริงอ่ะเราจะรู้นะครับว่าเฮ้ยสายเนี่ยมันมีผลต่อเสียงครับเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าถ้าเกิดเชื่อมนะครับเป็นแบบสายแล้วคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่ก็เชื่อมผ่านนะครับปึ๊บตรงนี้นะจ๊ะ โอเคครับเสียบไปแล้วอ่ะเพลงเดิมนี่แหละจ้า
Uh-huh.
Y'all ready or what?
It's the rapper.
Let's go!
Darling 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 นาทีนี้ให้คนเดียวแค่เธอ
Ha ha.
Darling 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 ที่เรียกว่ารักจะหมดหัวใจ เอาเรื่องป้อผมไม่ค่อยถนัดออกตัวแรงเดี๋ยวไทยสะบัดก็เธอน่ะลิ้นติดไฟเกิดแค่ชิดจะติดใจขยับออกนี่จะเกิดใครเอื้อมมือไปปิดไฟ แอบรำคาญตัวเองจนหน้าโมโหอ่ะชอบมากๆเขาหาว่าโจ้ไม่โง่อีกเมียมีเมียพี่ต้องมาเขาเมามากันต่อนะ Let's slow it down little bit
เห็นสาวสวยเข้ากับยาประคุเชียเขาจับเขาว่าแค่สั้นเป็นที่ลูเซียหันไปเห็นแดดแอสอยากจะลูกเชียไม่ต้องห่วงน้องสาวพี่ไม่มีลูกเมียเฮ้ยน้องเขาอุทานนี่มัน เค เอส ที่เคยเห็นในรายการ The rapper rap rapper rapper คืนนี้รับรอง it's a rap girl
ค่ำคืนที่มันไม่ธรรมดาแบบนี้ซีนในวันนี้ทำไมมันดูหลากสี I got a Henny in my hand จะบอกใครก็ว่างอยากจะชวนเธอมา
Sure.
ride with me Take you to the trip Hop on nine one one Just have fun yeah oh my darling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 
Woo! nine one one two thousand twenty-one.
Darling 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 darling
Alright.
อ่ะ
นาทีนี้ให้กันเดียวแค่เธอ
คนเดียวแค่เธอ
Cheer cheer cheer.
Hey darling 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 ที่เรียกว่ารักจะหมดหัวใจ
โอเคครับก็ เฮ้ยถือว่าทำได้ดีนะครับ คือถ้าเกิดเราฟังดีๆนะครับ เสียงเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบบลูทูธใช่ไหมครับจะเห็นว่าให้มีความแข็งนะครับ มีความกระด้างชัดไหมชัดนะครับ แต่ว่าพอเรามาเชื่อมผ่านสายนะครับว่าเฮ้ยมันมีความนุ่มนวลมีความละมุนนะครับ เสียงกลางก็จะไม่คมแบบบาดเกินไปนะครับ เสียงเบสก็แบบเฮ้ยมีความกระชับเป็นธรรมชาตินะเพราะเบสของบลูทูธเนี่ยเฮ้ยมันจะมีความแข็งนิดนึงอ่ะแต่ว่าไอ้นี่นะครับพอเป็นสายปุ๊บเฮ้ยมันทำให้ครับให้มีความนุ่มนวลขึ้นมานะครับ ก็แบบมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ก็เพราะถ้าเกิดเป็นบลูทูธมันเหมือนกับมีความเป็นอนาล็อกดิจิตอลขึ้นมานะครับแต่ว่าเสียงไม่ได้แข็งนิดไปนะครับ ถ้าเกิดคุณนะครับเป็นคนที่ซีเรียสนะครับในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในการฟังนะครับ ก็ต้องใช้สายครับใช้สายก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสายที่ใช้ได้ดีใช้เส้นหนึ่งนะครับกับของ Canare นะเฮ้ยได้เสียงมิติที่ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาตินะครับ คุณลองไปฟังดูดีๆนะเปรียบเทียบสักสองสามรอบนะถ้าเกิดครั้งแรกไม่ได้ยินเนี่ยเฮ้ยมีความเป็นธรรมชาติมากกว่าแบบบลูทูธเยอะมากเลย โอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ